วันนี้ตรงกับวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ เวลาขณะนี้ 6 โมงเย็นครับท่านผู้ชม พามาดูราคาสินค้า พามาดูราคาผักสดตลาดจังหวัดปทุมธานีครับท่านผู้ชมว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่แตงครับ แตงลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยถุงละ 60 บาทไอ้แตงราคาลงแล้วนะท่านผู้ชม 40 บาทก็มีแตงตั้งแต่น่าจะ 5 โล ข้าวโพดก็มีถุง20 บาทข้าวโพด อันนี้จะเป็นมะละกอ ราคาพริกสดลงนะครับท่านผู้ชมมี 65 แล้วก็ 55 ครับ อันนี้ปลีกล้วยครับ 40 บาทครับ น่าจะ 5 โลมั้ง มะเขือครับ 5 โล 140 ครับ กระหล่ำดอกโลละ 40 บาทครับกระหล่ำดอก อยากรู้อะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผักบุ้ง 40 บาทครับผักบุ้ง ต้นหอมมาละ 20 บาทต้นหอม ใบเตยมาละ 20 บาทครับใบเตยแต่ นี่ 220 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ